อยู่กับคนที่เหลี่ยมจัดเราต้องเหลี่ยมให้จัดกว่าเขา คำนี้เป็นคำพูดที่ไม่เกินจริง นึกถึงเหลี่ยมเยอะๆเหลี่ยมเพชรก็จะทำให้มองเห็นเงาสะท้อนได้มากถ้าเรามองเห็นได้หลายเหลี่ยมหลายมุมให้มากๆเข้าไว้เราก็จะได้เห็นว่า ทั้งเขาทั้งเราจริงๆก็อาจจะยังไม่ได้ดีด้วยกันทั้งคู่ถ้าเรามีเหลี่ยมจัดๆกับคนเหลี่ยมจัดก็คือเห็นตัวเองให้เยอะๆเห็นเขาให้เยอะๆเห็นเขาเห็นเราเพื่อเอามาเตือนใจตัวเองว่ามันมีอีกหลายเหลี่ยมหลายมุมนักคนที่เขาเหลี่ยมใส่เราเขาก็อาจจะมีเหลี่ยมของเขาบางอย่างที่เขาจำเป็นจะต้องทำแบบนั้นจริงๆแต่เราก็จะต้องมีเหลี่ยมในการเห็นให้ชัดๆว่าทั้งตัวเราทั้งเขาก็เป็นต้นเหตุอาจจะเป็นเหตุด้วยกันทั้งคู่ด้วยซ้ำไปฉะนั้นถ้าหากว่าไม่มองแต่เขาจับผิดแต่เขามามองที่ตัวเราบ้างก็น่าจะดีเหลี่ยมใส่กันไม่ดีแต่ถ้าเหลี่ยมที่ดีก็คือเหลี่ยมเพื่อที่จะให้มันเป็นเงาสะท้อนให้มองเห็นหลายเหลี่ยมหลายมุมของชีวิตว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรกอยู่ร่วมกันอย่ามีเหลี่ยมใส่กันแบบเอาเหลี่ยมไปกระแทกกันแต่ขอให้เป็นเหลี่ยมในการมองเห็นมุมเห็นเหลี่ยมเห็นเงาสะท้อนหลายๆมุมของชีวิตคนคนคนหนึ่งไม่ได้มีมุมเดียวมีหลายมุมทั้งดีทั้งไม่ดี ก็ขอให้ได้ตั้งใจใช้ชีวิตวันนี้อย่างมีความสุขเหลี่ยมใส่กันที่ดีต้องเป็นเหลี่ยมที่มีการเห็นผิดเห็นดีเห็นชอบเห็นเขาเห็นเราเพื่อจะได้ปรับปรุงแก้ไขกันต่อไป ขอเจริญพรกับเหลี่ยมที่เห็นของคนบางคน
อีกไม่กี่เดือนก็จะสิ้นปี คงจะต้องได้พูดกันอีกที ว่าเดี๋ยวปีหน้าค่อยเอาใหม่เนาะ เดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะ ปีที่แล้วก็พูดแบบนี้ ปีนี้มาเกือบจะสิ้นปี หลายคนก็ยังรู้สึกว่าก็ทำดีที่สุดที่จะดีได้แล้ว แต่ก็ยังไม่เห็นจะสมหวังดังใจเสียที ใกล้เวลาที่จะได้พูดอีกที ว่าเดี๋ยวปีหน้า ค่อยว่ากันใหม่ จริงๆแล้วปัญหาทุกอย่าง ที่เราได้เจอกันทุกคน มันก็กำลังถูกแก้ ในทุกๆสติปัญญา ที่เราใช้การบำเพ็ญเพียรภาวนาและการบำเพ็ญเพียรภาวนานำมาใช้เป็นปัญญาในการแก้ปัญหาชีวิต ทุกๆคนก็พยายามแก้อยู่แล้ว แต่แน่นอนที่สุด ก็ย่อมมีปมที่ยุ่งเหยิงต่างกันไป แต่ส่วนใหญ่ก็ล้วนเกิดมาจากใจเราเองทั้งนั้น ถ้าใจไปสร้างปัญหาไว้มาก แน่นอน การแก้ปัญหาปมหนึ่งออกได้อีกปมหนึ่งก็จะถูกผูกเข้ามาใหม่ จริงๆแล้วเราอาจจะแก้ปัญหาได้หลายเปราะได้หลายเรื่องตั้งแต่ต้นปีมา แต่เราก็ผูกปมใหม่เข้าไปอีก จนทั้งวันนี้กระทั่งวันนี้เราก็ยังรู้สึกว่า เรายังแก้ปัญหาไม่ได้เพราะปมใหม่ก็ผูกเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ก็ใกล้เวลาที่จะต้องพูดอีกครา ว่าเดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ ไม่รู้ว่าปีหน้า จะยังมีเราอยู่ ตรงนี้ไหม หรือเราจะไม่อยู่หรือเราจะไปอยู่ที่ใหม่ แต่แน่นอนที่สุดถ้าเราได้พยายามแก้แล้ว มันจะยังแก้ไม่หมดอย่างไร ก็ขอให้ตั้งใจใช้สติใช้ปัญญา ได้พิจารณาได้เห็นว่า มีใครบ้างที่ชีวิตไม่มีปัญหา ขอให้พยายามด้วยความตั้งใจ เป็นสัมมาทิฏฐิแห่งหัวใจ แก้ปัญหาด้วยปัญญาต่อไป เพื่อจะได้สักวันแก้ปัญหาได้ถูกปมที่สุดคือเห็นให้ชัดว่าจริงๆไม่มีเรา ฝึกให้จิตหยุดการปรุงแต่งได้มากเท่าไหร่ ก็ปลอดภัยในการเดินทางที่ไม่ต้องยืดยาวอีกต่อไปอีก ขอเจริญพรเป็นกำลังใจใกล้สิ้นปีคงต้องพูดอีกที ว่าปีหน้า ค่อยว่ากันใหม่เนาะ คืนนี้เพิ่งจะกลับมาจากงานศพแขนคงต้องบวมไปอีกหลายวัน วันนี้พลาดหงายท้องตกลงมาแต่โชคดีว่าแขนเท้าไว้ได้ทัน เหมือนกับมีอาการวูบนิดนึง อยู่บนที่สูงแล้วก็ตกลงมา ก็ทำให้ได้ข้อคิดพิจารณาเป็นธรรมะว่า หลายครั้งที่โยมหลายคนเคยล้มเคยพลาดชีวิตตกลงมาจากที่สูงจากเคยอยู่สูงแล้ววันหนึ่งตกลงมามาอยู่ที่ต่ำ ไม่มีใครมาช่วยรับไว้เลย ก็ได้จากกำลังแขนกำลังขาของเรานี่แหละ ถ้าแขนไม่แข็งแรง ถ้าพระอาจารย์ไม่ได้ทำงานอยู่เสมอจนแขนแข็งแรงเนี่ยวันนี้ หัวน่าจะฟาดพื้นเพราะว่าตกลงมาค่อนข้างสูง เช่นเดียวกัน วันนี้ถ้าหากว่ากำลังจิตกำลังใจทักษะชีวิตของเราแข็งแรงดีมันก็ทำให้เราเนี่ยพอจะมีกำลังมีทักษะในการทำให้ชีวิตล้มลงไปแล้วไม่เจ็บมากเกินไปนักข้อคิด จากอาการแขนบาดเจ็บแล้วก็ ตอนนี้มีอาการบวมแล้วก็ขยับไม่ค่อยจะได้ ก็คงอีกหลายวันแต่วันนี้ต้องขอบคุณขอบใจตัวเองกำลังตัวเองที่ทำให้ตัวเอง ไม่เจ็บมากนักเหมือนกับชีวิตของโยมหลายคนที่ล้มลงไปแล้วก็ได้ทักษะของตัวเองนั่นแหละ ล้มได้แต่ก็เจ็บไม่นานเท่าไหร่เพราะเรามีภูมิคุ้มกันของเราพอเราแข็งแรงพออย่าไปหวังว่าใครจะมาช่วยมาช้อนในตอนที่เราอยู่เพียงลำพัง ชีวิตเราไม่ได้อยู่กับคนอื่นตลอดเวลา ต้องหัดเดินคนเดียวให้ได้ จะได้ไม่ต้องเจ็บมากเท่าไหร่ ในวันที่ล้มแล้วไม่มีใครประคอง ขอเจริญพรเป็นกำลังใจกับข้อคิด
อนุโมทนา กับข้าราชการน้ำดีผอ.สงเคราะห์ปัสนานนท์ วันนี้ ทำบุญเกษียณอายุราชการ ผอ.สงเคราะห์ คือครอบครัวหนึ่ง ที่มีบุญคุณต่อพระอาจารย์มากจริงๆในเลือดในเนื้อในตัวของพระอาจารย์ศักดา มีข้าวน้ำ ของบ้านผอ.สงเคราะห์ปัสนานนท์มากๆโยมแม่ของผอ.สงเคราะห์ ได้ดูแล ข้าวปลาอาหาร 24 ปี กับการดูแล ให้อาตมาได้บิณฑบาต ได้มีชีวิตอยู่ และอีกหลายๆบ้าน ที่บิณฑบาตและดูแลกันไม่ต่างจากพี่จากน้องท้องเดียวกันจริงๆวันนี้ผอ.ถึงวัยเกษียณ เราเชื่อว่าความสำเร็จของคนหนึ่งคน ไม่ได้มาโดยเพียงลำพัง คู่ชีวิต ลูกๆเพื่อนๆพี่น้องทุกคน ล้วนเป็นกำลังสำคัญที่ทำให้คนคนหนึ่ง เดินทางมาได้ไกลขนาดนี้ อนุโมทนาบุญ กับข้าราชการน้ำดี และเชื่อว่านับจากนี้จะเป็นช่วงเวลา ของการพักผ่อนอย่างมีความสุขและใช้สติปัญญาสามารถทำประโยชน์ต่อสังคมสืบไป โทถังเอ้ย รถยนต์แต่ละคัน กว่าจะผ่อนกันหลุดแต่ละคน สายตัวแทบขาด อาบเหงื่อต่างน้ำ ทำงานจนเลือดตาแทบกระเด็น กว่าจะได้แต่ละคัน ลอยตามน้ำไป วันนี้หลายคนที่สูญเสียของรัก กว่าจะผ่อนหลุดแต่ละคัน กว่าจะพ้นไปแต่ละเดือนแต่ละเดือน 3 ปี 5 ปี 7 ปี บางคนผ่อนทั้งชีวิต ลอยตามน้ำไป ขอให้กำลังใจนะโยม วันนี้เราทุกคน ก็มีอะไรหลายอย่างที่มันหลุดมือไป กว่าจะได้มาก็ยากเย็นเหลือเกิน ตอนหลุดมือไปก็ง่ายดายเสียเหลือเกิน หลายอย่างในชีวิตที่เป็นแบบนี้จริงๆ ขอให้ตั้งสติไว้ ถ้าอะไรมันจะหลุดมือไป ก็ขออย่าให้สติหลุดในช่วงนี้ ขอให้เตรียมใจ ให้ใสๆสะอาดสะอาดไว้เพื่อต้อนรับสิ่งดีๆ เชื่อว่าชีวิต มันก็มีขึ้นมีลงแบบนี้เป็นธรรมดา อะไรจะหลุดมือไป ขออย่าให้จิตหลุด ตั้งสติไว้ อะไรอะไร มันก็มีมามีไปแบบนี้เอง ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ พอเห็นเหตุการณ์นี้ก็ทำให้นึกถึงฐานชีวิตของมนุษย์เราทุกคน ถ้าฐานเราไม่แน่น ไม่มีฐานที่แน่นพอ มันถึงเวลา จุดจุดหนึ่งก็ทำให้ชีวิตพังลงได้ บุญกุศลที่จะต้องทำไว้ ในการเป็นฐานชีวิตให้มั่นคงเป็นเรื่องสำคัญ ชีวิตเราอยู่ได้เพราะบุญจริงๆนะโยม ถ้าหากว่าไม่มีบุญเป็นฐานชีวิตให้มั่นคงเสียแล้ว มีช่องโหว่เรื่องบุญกุศล ไม่ได้ภาวนา ไม่ได้บำเพ็ญเพียร ไม่ได้รักษาศีล ไม่ได้ให้ทาน ชีวิตไม่มีฐานที่มั่นคง วันหนึ่งชีวิตก็จะตกลง และพังจากข้างบนลงมา ฐานชีวิตจึงเป็นเรื่องที่มั่นคง ฐานชีวิตจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ ที่จะต้องสร้างบุญกุศลเข้าไว้ ขอให้วันนี้จงเป็นวันที่รีบเร่งภาวนา เพราะว่าชีวิตจะต้องมีฐานของความคิดที่เป็นสัมมาทิฏฐิให้มั่นคงไว้ก่อน แล้วทุกอย่าง ก็จะเจริญ เห็นคลิปนี้แล้วทำให้นึกถึงว่าขีดจำกัดของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่เท่ากันจริงๆนะโยม ทุกคนดูแล้วก็คงจะนึกทันทีว่าเดี๋ยวม้าเนี่ยต้องดีดหมาแน่นอนหมาก็ตอแยไม่เลิก ม้าก็มีขีดจำกัดก็ดูเหมือนจะอดทนดีแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องดีดหมาจนกระเด็นแน่นอนความอดทนของแต่ละคนไม่เท่ากัน วันนี้เราจะมีขีดจำกัดในใจของเราว่าเราจะไม่ตอแยใคร เราจะไม่เบียดเบียนใครอย่าไปคิดว่าเขาไม่สู้และสุดท้ายพอเขาสู้ขึ้นมาเราก็เจ็บตัวขีดจำกัดของแต่ละคนวันนี้เรามาสร้างขีดจำกัดของเราด้วยการที่เราจะต้องไม่เบียดเบียนใครเราจะต้องมีขีดจำกัดไว้ว่าเราจะไม่ตอแยใครเพราะเราไม่รู้ว่าคนบางคนเขามีขีดจำกัดแค่ไหนอันตรายมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราก็ได้เมตตากันไว้ก็ดีหรือถ้าใครคิดจะเอาคืนกับใครถ้าไม่คิดจะเบียดเบียนใครก็ดีต่างคนก็ต่างมีขีดจำกัดของความอดทนและให้ขีดมันสูงๆเข้าไว้จะได้ไม่ต้องต่อเวรต่อกรรมกันต่อไป ขอเจริญพรเป็นกำลังใจกับคลิปนี้เช้านี้